สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่หนึ่งสิงหาคมนะครับแปดนาฬิกาหกนาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับก่อนอื่นนะดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ย ตอนดึกๆนะครับ นะ XAU นะครับมีข่าวอยู่สองข่าวเนาะ นะครับก็เป็นทั้งบวกทั้งลบนะครับมัน นะตอนสามทุ่มเนี่ยตัวเลขมันจะเป็นลบกับทองนะครับ ก็มองว่ามีโอกาสจะย่อมานะแต่ว่า พอย่อมาเนี่ย มันลงไม่เยอะนะครับอาจต้อง buy กลับนะแถวประมาณสองศูนย์สองสองนะครับ ที พี ไปสามสิบนะครับสามสิบสองบวกนะแต่ว่าเมื่อคืนผมลืมไปนิดนึงว่าเมื่อคืนมันมีอีเวนต์สำคัญ นะมันมีอีเวนต์สำคัญที่มาจาก ตัวของ USD นะซึ่งเป็นตัวประกาศ Fed Fund Rate นะ สรุปว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เขาคงดอกเบี้ยนะครับคาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับตัวเลขจริงมันก็ออกมา เป็นตามคาดนะ คือถ้าตัวเลขมันเท่ากับที่คาดการณ์เนี่ยนะ เราจะมองว่าเป็นตามคาดนะครับ แต่ว่าถ้าตามคาดเนี่ยถ้าเรามาดูไส้ในตรงนี้นะเขาให้แปลความหมายยังไงนะ เขาแปลความหมายว่า เขาจะให้ดูบรรทัดที่สามนะฮะ usual effect effect is than forecast is good for currency นะครับ currency ที่เราพูดถึงคือ USD นะ คือถ้าตัวเลขมันสูงกว่านะ มันจะดีกับ currency มันจะดีกับ USD นะครับแต่ตัวเลขมันเป็นตามคาดเนี่ยอันนี้คือมองเป็นลบนะ จะมองเป็นลบกับ USD นะครับพอลบเป็น USD เนี่ยนะ XAU มันก็จะ มีแรงซื้อกลับได้นะครับเมื่อคืนตลาดเขามองแบบนี้นะครับเขาก็เลยซื้อกลับไปนะครับอีกอันนึงก็มี sentiment ของฝั่ง ฝั่งของ เอเชียกลางที่เขา แถวแถวขอไปนะ แถวฝั่งอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ยเขามีปัญหากันใช่ไหมครับเขามีการลอบสังหารผู้นำกันอันเนี้ยมันอาจจะ sentiment ต่อแต่จริงๆผมว่าที่มันขึ้นไปตอน ตอนดึกๆนะมันคือชุดนี้ นะครับดังนั้นเมื่อมันขึ้นไปแล้วมันสะท้อนไปก็จบกันนะครับทีนี้เราต้องมาดูวันถัดมานะครับพอวันถัดมาเนี่ย วันนี้เรามีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับก็อีเวนต์ก็ อ้อมๆก็จะเยอะอยู่เหมือนกันนะในภาคบ่ายเนี่ยภาคบ่ายมีตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นเนี่ยจะ impact นิดนึงเพราะว่าเป็นตัวเลขแดงๆของสกุลเงินปอนด์นะ ตัวเงินปอนด์เนี่ยตอนคำนวณดัชนี DXY เนี่ยมันเป็น weight อันดับสองนะซึ่งการเคลื่อนไหวของเงินปอนด์ที่มีนัยสำคัญเนี่ยมันจะมีผลกับดอลลาร์ด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวค่อยดูไปทีละช่วงแล้วกันนะครับอาจจะกินเวลาไม่กี่นาทีนะห้านาทีสิบนาทีแค่นั้นเอง นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น Impact มากเราก็จะจะจ้องดูเขานิดนึงกับถ้าเราดูเทียบกันตรงนี้นะตรงนี้ Impact น้อยกว่านะเราจะให้น้ำหนักกับตรงนี้มากกว่า แต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับตัวเลขที่เกี่ยวกับ currency USD โดยตรงเนี่ย อันนี้จะ Impact กว่านะครับอันนี้ Impact กว่าฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเนื่องจากว่ามันมาคนละเวลากันเราก็จะดูตามเวลาพวกนี้ลงมานะครับ สำหรับภาคค่ำคืนนี้เรามีเคลมว่างงานอันนี้ Impact นะครับ แล้วก็สองทุ่มสามสิบมี อ่าไม่มีนะ มีสองทุ่มสี่ห้านะครับ Final Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็สามทุ่มมี ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ซึ่งพวกนี้มันจะ Impact เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า Impact มาก Impact น้อย เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ตัวเลขมันออกนะ ตัวเลขที่มันออกสูงหรือต่ำมากๆ มันจะมีผลไม่เท่ากัน ดังนั้นเดี๋ยว มันตอนนี้มันยังไม่มานะครับ เราก็จะค่อยๆดูไปทีละค่านะครับ ก่อนตัวเลขพวกนี้จะมาเนี่ยผมพาไปดูเทคนิคนิดนึงนะ นะครับ เมื่อกี้บอกว่า XAU มัน ติดโซนสำคัญใช่ไหม แต่ว่ามันมีโอกาสที่ จะออกข้างไปก่อนนะครับ เมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อเมื่อกี้ผมเหมือนจะพิมพ์เข้าไปแล้วนะ แต่ทำไม อ่า ตัวไลน์มันไม่โชว์เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมเปิดอีกที นะครับ เดี๋ยวระหว่าง กว่าไลน์มันจะโหลดออกมาเนาะ เราไปดูกราฟก่อน นะครับ กราฟตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้มันเหมือนช้าๆจะพักไปนิดนึงใช่ไหม แล้วก็ เหมือนจะกลับขึ้นไปใช่ไหมอ่าผมไม่ดูทีนะ เมื่อกี้บอกว่าให้ buy ขึ้นไปเนาะ คือ เวลาแนวโน้มมัน มันเป็นแนวโน้มที่ นะครับ ยังคงอยู่เนี่ย มันอาจจะพักไม่ลึกนะครับ พักไม่ลึกเนี่ย ถ้ายิ่งไม่ทำ low ต่ำกว่านี้มันจะวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ อ่า เมื่อกี้อัปเดตไปนะ แต่มัน เน็ตที่บ้านหน่วงนิดหนึ่งอ่าโอเค คือเมื่อกี้เนี่ยมันมันย่อน้อยก็เลยบอกให้ buy ใกล้ๆสี่หกสี่สี่ไว้นะ แล้วก็ stop loss ต่ำกว่าสี่สิบนะ หรือว่าเรารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้น เราอาจจะเลื่อนมันอีกหน่อยได้ แต่ว่าเป้าหมายมันมีโอกาสจะไปทาง หกสิบ หรือ หกสิบสอง นะ ตอนนี้เหมือนพยายามจะวิ่ง test อยู่นะครับ ถ้าวิ่งผ่านไปนี่คือถึงนะ นะครับ ก็ตามนี้นะ นะครับ เมื่อกี้มันย่อมาให้อยู่ ถ้าใครรับอยู่เมื่อกี้อาจจะได้สั้นๆ แต่ว่าเราคาดหวังว่า เทรดสั้นก่อนนะ แต่ว่าถ้าใคร buy มาจากโซนต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ผมว่าจะถือดูก่อนได้ นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ buy เมื่อกี้ก็เอาสั้นๆก่อนแล้วกัน นะครับ ทีนี้ ตอนนี้ถ้าตอนนี้เลยนะ เมื่อกี้ตัวเลขพวกนี้ผมวัดมาไงนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ นะครับ ถ้าดูแนวโน้ม แนวโน้มเนี่ย คือก่อนหน้านี้ที่มันพักลึกๆนะครับ ตอนแรกคาดว่ามันเป็น อ่า มันเป็นชุดที่ลงเป็นเทรนนะ แล้วก็อันนี้วิ่งมามองเป็นเด้ง แต่ถ้ามันเด้งมาแรงขนาดนี้แสดงว่าอันนี้มันกลับตัวขึ้นแล้ว นะครับ ถ้ากลับตัวขึ้นเนี่ย ตรงตรงนี้อาจจะเป็นแบบนี้มากกว่า อ่า มันน่าจะเป็น correction แบบนี้ครับ A B C อันนี้จะเป็นขาขึ้นแล้ว ขาขึ้นเดี๋ยวถ้าถอยลงมาไม่มาซ้อนหัวนี้นะ มันจะวิ่งกลับไปเป็นที่ไกลๆเลย อ่ะ ถ้างั้น อ่า มุมมองเปลี่ยนนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ buy ต้นทุนดีๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบนี้ครับ high ศูนย์ นะครับ low A นะครับ high B แล้วก็อันนี้เป็น low C นะ นะครับแล้วนี่เป็นขึ้นหนึ่งนะสอง สาม x แล้วนะ สาม x เนี่ยมันมี สัดส่วนมันอยู่นะครับ ก็ถ้าวิ่งผ่าน ร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งมาโซนสองร้อย อ่าคิดว่าผ่านแล้วนะ นะครับ ตรงนี้มีโอกาสจะมา test โซนนี้นะ นะครับ ตรงนี้เป็นต้านครับ อาจจะมีตื้อๆนะ นะครับ XAU นะ time frame เอช สี่ นะครับ ภาพใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็ไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ย เป้าหมายใกล้ๆเลยอยู่ประมาณหกสิบนะ หกสิบสอง คือมันอาจจะมีถอยบ้างไง นะครับ ก็ เอาเป็นว่าแต่ละคนถือตำแหน่งไม่เหมือนกัน ตำแหน่งไม่เหมือนกันเนี่ย ก็ต้อง อ่าพอถือไม่เหมือนกันเนี่ยกลยุทธ์ก็จะต่างกันนิดเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามีขาวแดงนะ ขาวแดงเนี่ยคืนนี้ ขาวแดงนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามีตั้งแต่ นะครับ เรามีตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มอ่ะ เขียนกว้างๆแล้วกันนะ คือกรณีที่มันมีขาวแดงเนี่ยนะครับ อ่า ถ้ามันถ้าไปในตัวเลขทางเดียวกันเนี่ย มันจะเทรดได้ง่าย แต่ว่าถ้ามันตัวเลขมันตีกันเป็นทั้งบวกทั้งลบเนี่ย เราจะเจอภาวะที่ ราคาผันผวนคล้ายๆตรงนี้เมื่อคืน นะครับ ฉะนั้นก็ถามว่าจำเป็นต้องดูไหม คือ ถ้าเราบวกมากๆกับการทุนไว้ก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเราเทรดสั้นๆบางทีมันมีสลับแดงสลับฟ้าเนี่ย เราไปเข้าตำแหน่งที่มันเป็นกรอบสะสมพอดีเนี่ย เราอาจจะเห็นเขาวิ่งแกว่งไปแกว่งมานะครับ แล้วก็พอจบข่าวไปเนี่ยมันจะวิ่งกลับไปแนวโน้มเดิม นะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้คือแนวโน้มเดิมมันเป็นทิศทางขึ้นแหละ นะครับ แต่ว่าไอตอนที่ข่าวมามันมีอาจจะมีสะบัดไปสะบัดมา มีย่อๆบ้างตอนที่ ข่าวมันเป็นลบกับทอง นะครับ ฉะนั้นก็เวลาเราเทรดเนี่ยทั้งแนวโน้มทั้ง ไซด์เวย์เนี่ยเราจะเจอมันทุกวันนะครับ นะมันขึ้นอยู่ว่า position เราเข้าด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าอยู่แล้วมันถูกทางและบวกมากๆเนี่ยเราก็จะต้องกันทุนไว้ แต่ถ้าเราไปเข้าในกรอบสะสมเนี่ยบางทีมันสะบัดไปสะบัดมา เวลาล็อตเราใหญ่มากๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมบางที ก็อาจจะต้องเน้นเทรดสั้นไปก่อน นะครับ คนที่ เทรดใน ถ้าเทรดในภาพที่ใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวนะผมอันนี้อันเก่าเปล่า เดี๋ยวนะดูนิดนะ อ่าก็ ลองวางแผนแล้วกันนะครับ คือ เดี๋ยวถ้ามุมมองอะไรเปลี่ยนผมอัปเดตไปทีละช่วงแล้วกันนะเอาเป็นชั่วโมงแล้วกันนะครับ ให้เวลาให้ให้เวลากราฟได้วิ่งบ้างนะครับ บางทีเราอัปเดตถี่ไปบางที มันไม่ได้สะท้อน คือมันไม่ได้สะท้อนตัว ตัว pattern มันนะครับ เราอาจต้องให้มันวิ่งจบจบรอบเขาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะ นะครับสำหรับคนที่เพิ่ง buy ไปเมื่อกี้นะ ลองถือดูนะ อ่า นะครับ คนถือหน้า buy นะครับ นะครับต่ำกว่าสองสี่สี่หกนะ ถือดู นะครับเก้าศูนย์ศูนย์ก่อนนะ นะครับ แนวที่เป็นไปได้ครับ สองสี่หกศูนย์นะหกสองก่อนนะครับอ่าราคาอื่นค่อยว่ากัน นะไอเดีย XAU พักกลางวันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ